สวัสดีครับทุกท่านนะผม Crazy Korn นะอยู่กับเกม Idle อีกแล้วนะครับผม Fortress Saga นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเกมแนว เอ่อ Idle สร้างป้อมปราการแล้วก็ลุยด่านไปเรื่อยๆแบบนี้เลยมันก็จะเล่นของมันเองไปเรื่อยๆนะครับแค่นั้นเอง นะฮะเรามีหน้าที่แค่ทำการทำ quest แบบนี้ อ่านะเหมือน idle เกมอื่นทั่วไปนะครับแล้วก็ อาจจะมีระบบอื่นด้วยนะครับผมเช่นระบบอัปเกรดนะ นี่มีอะไรให้อัปเกรดอัปเกรดได้เลยนะครับผม เห็นไหม โอเคครับต่อมาก็จะเป็นพวกเนี่ย อาวุธ ยังไงดีเอ่ย อ่ะต่อมา ป้อมปราการนะก็คือการอัปเกรดป้อมเจ้าตัวนี้แหละนะครับ มีติดตั้ง มีอัปเกรดเนาะ เออ อ่ะถึงไหนแล้วเมื่อกี้ มา ฮีโร่นะครับก็ มีสองตัวด้วยกันนะครับสามารถอ่า
勇者といえば
เพิ่มเลเวลได้ด้วย
やっぱり剣と盾ですよね。俺がいいやつじゃない。満足するには一日たりとも訓練を怠ってはいけま、ああ、こんなことしている場合じゃ。
ไม่เป็นไรอ่ะต่อมาเป็นข้ามขั้น เปลี่ยนขั้นอะไรอย่างเงี้ยพลังแฝงบลาบลาโอ้ต้องปลดล็อกอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ อ่าต่อมาเป็นฮีโร่เนาะเอาตอนนี้ อ่าต่อมาเป็น dungeon ครับผมเนี่ย ก็ไปหาทรัพยากรต่างๆนั่นแหละนะครับไม่มีอะไร อ่ะร้านค้า อ่ะก็ไม่น่ามีอะไรแล้วอ่าโอเคครับผมต่อมาเป็นอัญเชิญนะฮะการสปองไปฮะ เปิดให้ดูยังวะจำไม่ได้ ก็เป็นการอัญเชิญอาวุธ เป็นไง โอเค หมดครับผม อ่ะน่าน่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ อืม นะก็รอจนกว่าจะมีคนมาช่วย ใช่ไหมจ้าตามสูตร อ่ะปลาครับผมก็ไม่น่ามีอะไรละ จะมีพวกเมนู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บประหยัดพลังงานอะไรก็ว่ากันไป นะครับหรือ อ่ะโปรไฟล์ ประมาณนี้นะยังล็อกอยู่นะผมก็ไม่มีหน้าไม่ไม่น่ามีอะไรแล้ว นะครับก็ ครับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะไปลองเล่นกันดูก่อนเนาะ เออนะครับ ชิวๆเลย ง่ายดี อ่ะร้านขายของลืมลืมลืม เล่นเจียนไปแล้วร้านขายของแล้วก็ ระบบ อัญเชิญปืนใหญ่เจ้านี่นะครับ เดี๋ยวสักทีนึง อ่ะโอเคครับประมาณนี้ นี่ พอมีสัญลักษณ์บอสตรงกลางก็กดให้ ตรงกลางออกมานะก็จะเข้าสู่หน้า แอนิเมชันเมื่อกี้นะครับ แต่ผมไปกดอะไรสักอย่างก็กลายเป็นหน้านี้ซะแล้ว นะครับผม โอเคครับ อ่ะน่าจะประมาณนี้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้กันนะไม่น่ามีอะไรจริงๆแล้วนะครับผม ไปละ